สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยโดยต้อยอรไทย คลิปนี้ต้อยจะพามาชมบ้าน2ชั้น พร้อมห้องเช่า 32 ห้อง สามารถดำเนินกิจการต่อได้เลย ในเนื้อที่ 4 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ก่อสร้างมาแล้วประมาณ 6 ปี ทุนก่อสร้างร่วม 10 ล้านบาท เจ้าของเลือกใช้วัสดุดีได้มาตรฐาน ตอกเสาเข็มทุกหลัง มีกล้องวงจรปิด 6 ตัว มีหม้อแปลงเป็นของตัวเอง ติดกับถนนหลวงหมายเลข 3273 สายโคกสูงหนองเป็ดค่ะ เรามาดูรายละเอียดบ้าน2ชั้นกันก่อนค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เจ้าของอาศัยอยู่ รอบๆตัวบ้านเจ้าของจะปลูกดอกไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยค่ะ และมีโรงจอดรถส่วนตัวด้วย ทำรั้วกั้นรอบตัวบ้าน แยกบริเวณชัดเจนกับผู้เช่า ชั้นล่างจะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ตัวบ้านชั้นล่างเนี่ยจะกว้าง 3 คูณ 10 เมตร ชั้น 2 มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องโถงค่ะ ตัวบ้านชั้นบนเนี่ยจะกว้างกว่าชั้นล่างนะคะ กว้าง 4 คูณ 10.5 เมตร ไฟฟ้า 2 เฟสค่ะ มีอินเทอร์เน็ตด้วย มีแอร์ 1 ตัว และมีดอกไม้ประดับหน้าบ้านหลากหลายชนิดเลย เลยตัวบ้านมาก่อนจะถึงห้องเช่าค่ะ จะมีพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้นะคะ เนื้อที่ประมาณ 1 งานกว่าๆค่ะ สามารถทำประโยชน์อื่นๆได้อีกค่ะ ซ้ายมือจะเป็น เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ไว้อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เช่า เรามาดูห้องเช่ากันต่อดีกว่าค่ะ ห้องเช่าจะมี2หลังนะคะ หลังละ16ห้อง รวมเป็น32ห้องค่ะ มีผู้เช่าตลอด ทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวค่ะ มีไฟฟ้าน้ำประปา และวางถังแซดด้วย ขนาดห้องทุกห้องนะคะ จะกว้างเท่ากัน 3x6 เมตร ตีฝ้าเพดานและทำตะแกรงกั้นแต่ละห้องบนฝ้าอีกทีเพื่อความปลอดภัยของผู้เช่า โซนแถวนี้จะอยู่ใกล้โรงงานค่ะ ผู้เช่าส่วนมากจึงเป็นพนักงานโรงงาน ที่ดินแปลงนี้ยังมีไม้ผลให้เก็บรับประทานได้หลายต้นเลยค่ะ อย่างเช่น ต้นแค3ต้น มะรุม2ต้น มะนาวแป้นพิจิตร4ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่3ต้น มะยม2ต้น เลมอน พุทรา มะม่วง ยอ จำปี มะขาม อีกอย่างละ1ต้นค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินไม่ลำบากเลยค่ะ อยู่ในที่ชุมชนไม่ไกลจากตลาด ห่างจากตลาดนัดใหญ่วันจันทร์ เซเว่น ซีเจ แค่ 3 กิโลเมตรค่ะ ปั๊มน้ำมันเดินทางแค่ 10 นาที ห่างจากตัวอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีแค่ 10 กิโลเมตร ตัวอำเภอบ้านโป่ง 28 กิโลเมตรค่ะ ส่วนโรงพยาบาลบ้านโป่ง 23 กิโลเมตร ตัวเมืองจังหวัดราชบุรี 35 กิโลเมตร และไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ แค่ 106 กิโลเมตร เดินทางแค่ 2 ชั่วโมงค่ะ ข้อจำกัดของแปลงนี้ คือมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ในที่ดินค่ะ เจ้าของอายุมากแล้ว ลูกๆอยากพากลับไปอยู่กรุงเทพ คุณป้าเลยอยากหาเจ้าของคนใหม่มาสานต่อกิจการ ยอมขายขาดทุนในราคาแค่ 9 ล้านบาทค่ะ พร้อมออกค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ โฉนดไม่ติดภาระใดๆ พร้อมโอนได้ทันที หากท่านใดสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียด หรือนัดเข้ามาชมก่อนเพื่อตัดสินใจ สามารถติดต่อต้อยได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กันด้วยค่ะ ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ